มาแล้วค่ะ ทีนี้ไปเล่ปอพกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีการซ้อมแผนรับมือสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย แล้วก็ดินถล่มกันแล้วนะคะ ในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และกว่านี้นะคะ นายมหามะพีสกีพีสกีวาแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้เปิดการฝึกซ้อมแผนรับมือสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และก็ดินถล่มช่วงฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในรูปแบบการฝึกบนโต๊ะนะคะ เพื่อเน้นย้ำบทบาทหน้าที่แล้วก็สร้างความเข้าใจการทำงานร่วมกัน ตามแนวทางของระบบบัญชาการเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงที แล้วก็ลบเข้าสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็วค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวก่อนเริ่มการฝึกซ้อมนะว่า จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นจังหวัดเทโยในเขตภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ก็ได้รับผลกระทบจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็พายุหมุนเขตร้อนเป็นประจำทุกปี แล้วก็ล่าสุดค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยสร้างความสูญเสียด้านชีวิตทรัพย์สิน สาธารณูปโภค แล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง ดังนั้นค่ะ การซักซ้อมแผนรับมือสถานการณ์ก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพื่อให้ทุกหน่วยงานได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติตั้งแต่ก่อนเกิดภัย ระหว่างภัย แล้วก็หลังเกิดภัยนะคะ ให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้เป็นการฝึกซ้อมรูปแบบการฝึกบนโต๊ะนะคะโดยสมมุติสถานการณ์กรณีเกิดพายุโซนร้อนแทมบินซึ่งอิทธิพลของพายุดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในจังหวัดสงขลาแล้วก็พื้นที่ภาคใต้คลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังแรงแล้วก็ทะเลมีคลื่นสูง สามถึงสี่ เมตรทางนี้การฝึกซ้อมแผนรับมือค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งภารกิจของตัวเองว่าจะต้องทำพันพือต่อหน่วยงานต่างๆตามลำดับ
อืม ค่ะ
ไปจนสถานการณ์ดังกล่าวได้ยุติลงนะคะพร้อมทั้งมีการแนะนำเพิ่มเติมมีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาเพื่อทอดบทเรียนสู่การรับมือสถานการณ์อย่างสมบูรณ์แบบต่อไปนั่นเองค่ะ
มันแล้วค่ะ นี่เข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ การรับมือสถานการณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยพี่โอ
ใช่แล้วก็การสอบเนี่ยมันก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของแต่ละหน่วยงานด้วยนะได้จะมีการจัดลำดับขั้นตอนอย่างถูกต้องในการที่จะช่วยเหลือ
อืม ใช่ค่ะ ก็คือ จะได้มีการบูรณาการร่วมกัน เพราะว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็คือมีการทำหน้าที่ในแตกต่างกันไปนะคะ
อืม ใช
อื่ ม
ก่อนระหว่างแล้วก็หลังการเกิดเหตุก็จะได้มีลำดับขั้นตอนอย่างถูกต้องสำคัญคือช่วยลดความสูญเสียทางทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
อืม มาแล้วค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันในช่วงฤดูฝนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ